มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่ที่บาร์บีคิวพลาซ่า บุฟเฟ่จะมีอยู่ 4 ราคา เราทานราคาต่ำสุดหมู 399 เราสแกน QR Code สั่งอาหาร กะหล่ำซอย ข้าวหอมมะลิ ข้าวผัดกระเทียม ตักได้เรื่อยๆ ไม่จำกัด ก่อนอื่นต้องเตรียมน้ำจิ้มพริกกระเทียมให้เรียบร้อย มันหมูก็พร้อมลงกระทะ เมนูเครื่องดื่มจะรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ เราสั่งหมูประเภทต่างๆ ผักเนื้อไก่มาประมาณเกือบ 20 อย่าง รอบแรกก็มาเสิร์ฟเกือบเต็มโต๊ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาปิ้งย่าง เมนูอาหารของบุฟเฟ่ต์ก็เป็นเมนูเดียวกับที่เขาขายตามปกติ เมนูเนื้อหมู หมูสามชั้น หรือว่าจะเมนูไก่ อาหารรอบแรกยังไม่หมด ตอนนี้อาหารรอบที่สองก็มาเสิร์ฟ เราสั่งเท่าที่เราคิดว่าเรากินหมด ถ้าเราทานเหลือภายในชั่วโมงครึ่ง เราจะต้องเสียค่าปรับ ในที่สุดของที่เราสั่งก็กินจนหมด จ่ายไป 798 ที่บาร์บีคอน